สวัสดีครับ มื้อนี้บ่มีเวียกพี่น้อง มาจากอำเภอแล้วก็เลยมาเล่นอยู่วัด นั่งพักผ่อนอยู่วัดก่อน พอดีมาเห็นพระเอกนอน เพิ่นคือสิเมื่อยล่ะพี่น้อง ไปตัดหญ้า ซังกุยเพิ่นตัดหญ้าแล้วเพิ่นก็มาพักผ่อน มื้อนี้เพิ่นเป็นคนดีมื้อนี้ <laughs> หลังจากที่มื้อเอาไปหว่านข้าวผีสิง <laughs> มีแนวสิงมื้อนั้น <laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้เลย คิดว่ามื้อนี้สิมีแนวสิงบ่ตอนช่วงบ่าย ฮะ เอาทักทาย ทักทายเพิ่นแหน่ เออล่ะ เบิ่งดู ทักทาย นี่ก็ในวัดล่ะพี่น้อง ร่มรื่นดีดี วัดอะ <laughs> บอกบวชก็บ่บวช <laughs> ย้านหยังบุ จั่งค่อยบ่บวช เมียก็บ่มี ลูกก็บ่มี ย้านผีหลอกติ มีดอกผีหลอก ฮะ
นั่นผมบ่มีครับ
เอ้ย มันต้องโกนอยู่แล้ว บ่มีดอก เพิ่นไว้ผมยาวกวน
เป็นฤาษีนะครับ
เออ แต่ว่าแข้วบ่มี คือยังว่าอายคนเนี่ย
มันบ่ครบซื่อ
<laughs> ทั้งหน้า ทั้งหน้าบ่มี กันชนหน้าออกบ่แล้วซังกุย เพิ่นตัดหญ้าต่อเพิ่นเด้ แล่นเอิดเติดเด้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นตัดหญ้า เพิ่นมาบำเพ็ญประโยชน์ติ <laughs> โอ้ย ยามดียามได้ประโยชน์ก็ได้ประโยชน์เด้พี่น้องเอ้ย ยามหนึ่งก็ซ้ำหัวมันเถาะ ยามจั่งซี้ก็พอได้ใช้ได้สอย นี่วัดวาอารามก็เกลี้ยงดี แต่มื้อใดมีแนวเข้าสิงก็โตไผโตมันล่ะพี่น้อง <laughs>